วันนี้ก็ขอขอบคุณหัวหน้าหมอลำวงใหญ่สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเองเลยนะครับ ลงมาทำบุญกับพี่น้อง ตำบลขุนจานเรานะครับ สำหรับผม ผู้ทำหน้าที่พิธีกร ก็มาจาก อำเภอกันทรวิชัยนะครับ มารวมทำบุญน้ำเงินน้ำนะครับวันนี้ครับเอาผู้ใดอยากได้พวกครับคุณโจเดอร์ หัวหน้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงรูปหล่อนะครับอาอยากถ่ายรูปเซลฟี่น้ำกันจะได้ได้เด้อวันนี้เปิดโอกาสนะครับวันนี้ พ่อโจมรูปหล่อไฟแรง เนาะ อาจารย์นะครับย่ายแหลมไฟโค้งมานะ ย่ายแหลมไฟโค้งเออมูลค่าโค้งสามสิบเก้าบาทสามสิบเก้าบาท
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สาธุเนาะเอา ทุกไหนเดี๋ยวนี้เห็นตัวเป็นเป็นเลยแล้วเนี่ยเป็นไปเวทีนี่ลงประเทศรูปรอย ผู้ใดเห็นตอนนี้จะถ่ายรูปเซลฟี่ถ่ายได้เด้อถ่ายได้นะครับ ไอ้พ่อแหลมเอาให้ดังมันลูกสูงเด้อให้ดังมันลูกสูงอ้าวถ้าใครอยากจะถ่ายรูปเชิญเลยนะครับ หัวหน้านะครับหัวหน้าคณะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับไปใส่นี้คนถ่ายรูปน้ำเพื่อนเนาะอาจจะเลยนะครับอาโมทนาต่อนะครับใครอยากจะถ่ายรูป ถ่ายต่อเลยนะครับ ถ้าขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับ ร้านมนตรีค้าไม้ บ้าน ร่วมทำบุญสองพันบาทขอเทพเจ้าเหล่าเทวดาผู้มีหูทุกตาใจเมื่อได้ยินชื่อของ ร้าน ค้าไม้ร้าน นี้ มอบให้ องค์พระธาตุปู่จันทร์ ศักดิ์สิทธิ์ประดลบันดาลประทานให้ด้วยจะเริ่มขึ้นนสพรสวรรค์พันเกตและบ้านที่สี่หมู่สี่ผู้การ ร่วม ทำบุญ นะครับขอให้รวยขอให้สวยขอให้งามคุณแม่ อภัย รุ่ง นะบ้านเลขที่ เก้า เก้าหมู่ที่หก เราให้นะครับทำบุญหนึ่งร้อยบาทเอาปัจจัยลงในบาทเลยนะครับ
เน็ตแย่มาก
ช่องไหนน่ะ เราเออค่อยๆเห็ดไป ไปหาหมูมาหาบักแจกมา เจ้าทำบักแจกเดี๋ยวปะวะ
ไม่
หมูสมัยเรียนเทคนิคฉันไหมเป็นครูไหม
ไม่รู้จัก
มันมาหาฉันหาเบอร์เธอไม่เห็นหรอกแต่ก่อนโควิดมันมาหา เกิดใช้ฉัน เออ
ดีที่สายพินค่ะผู้ใดเขา
พอดีว่านี่จอทำนี่
เออ
เวลามัดเธอก็เอานี่เขียนก่อน ได้อยู่
อุ้ย
อะไร
แต่ว่าภาพ มันจะ มันภาพมันอยู่สูงอยู่นะ
โอ้ยก็มัดต่ำๆเอา สั่งอีฟิวเห็นไหมเห็นไหม
อ่าดินเรียกเราเท่าไรไม่ค่า
ผม ฝ่าดังเพียง
เบิร์ดเลยตัวนี้
เป็นบ่ต้องเห็นมันเข้ามาได้ดีนะ ใส่ขี้ขโมย
ใคร
บ่ผ่าน ต้องเอ็นดูแล้วบ่มัก
สายพินยังอยู่เนาะ ทำอะไรอยู่คะเลิกงานหรือยังคะ
เต้นกันดอกคุณเขา เต้นก็เด้อพี่น้องเด้อคุณเขาเต้น
เนี่ย
ผ่านผู้ดินได้ปะ
เน็ตบ่ดีหาย โอ๊ย หมุนติ
ใช้เสียแต่งหน้า เธอจะใส่จาก
นี่
แรงพาพาแรง เพียงเพียง ม่วง
นี่เด้ เพิ่นว่าจั่งใดนี่ สวัสดีน้องเปา น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่สำเนียงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เลิกงานแล้วจ้ากำลังนั่งรถกลับห้องจ้า
แม่สำเนียงเป็นไดเนอะ
ดีจ้าน้องสายพิณ
ฮะ สบายดีเหรอ
แม่กิตติเป็นไงบ้างคะ เน็ตบ่สาหลาย
เรียว เม็ดคือเนามาจ้าเออ
สบายดีจ้าคิดฮอดเด้อ พะนะ จะแม่ จะไม่กับหลัง ค่ะ สิบ่ได้ซื้อพัดลมใหม่อยู่บ่
คือแอร์
พัดลมแอร์เหรอ ก็ไปเอาอยู่ บ้าน
ที่บ้านไหนครับแอร์นี่แอร์คักๆนี่
อ๋อแอร์เลยบ่ เออ หน้า
แอร์ตู้นี่
หน้าหนาวก็ซื้อฮีตเตอร์เนาะ
ก็ซื้อฮีตเตอร์มันหนาวบ่โดน
ซื้อพัดลมน่ะเป็นตาซื้ออยู่ น่าจะซื้อ
ตอนนี้ นี่ก็ได้ นี่ เป็น ซื้อ เลย แอร์
พรุ่ง นี้เรา
แล้วดูสิ คน เธอ
กุ้ง
สั่น ได้